เนอลือกสนใจคอมเมนต์ต่อแอดตัวกูเนอไปอยางเราใช้จอของนอยะเรามูเนอจอนเดี๋ยนอนะ่เปเไปลูนอจะนอนจกูตั้ตอมันชวนนอนชวนนะยัาควเราจอนตัวอีเปนอนนะจอนเดี๋ยวนอนนะเจีสมบูรณจนเชื่มัวย่ะืมอนเชืมัวอ้าป๊อปลอเทียบก่อเหียเลยยอเตียนเชื่มัวกับเชียอ่ะเจเนียตัวกินมันดูเราจะนอมชินาเตียนชืมัวดูด่ะยิมัวมัวเกนุกเก เออจะเนาะเนาะตัวสกายอ่ะดอวสกายนะชอดตัวเชิดจ่าลุลหอเขียนมันตู้ตรงกัอย่างเดินนาะชัวเออชอก็โขกัดูยอย่างเดินนาะซี่กว่าเซ่นะโอเคเดินเนาะจะปงนั่นว่าช่อเชยอ่ะโอเคเออจริงจังนจะนาะเนี่ยจะนี่เลยนุ่นะจะเนาะจะช่อเก็ก็โขจีนะก็ปล่อยอยู่ด้วยนะโหนะก็ปล่อยอยู่ไหนด้วยนะเออจะเนาะนะโอเคอย่าง จะสร้างแหลมบุ๋นนอรอนะ่ะนักทูตสนใจช่วงเดอร์ดูกว่า